日历变红 ปฏิทินเปลี่ยนเป็นสีแดง 日历变红 ปฏิทินเปลี่ยนเป็นสีแดง 一位年轻的爸爸责问5岁的儿子 ผู้เป็นบิดาตำหนิลูกชายวัย5 ขวบของเขาว่า 一位年轻的爸爸责问5岁的儿子 ผู้เป็นบิดาตำหนิลูกชายวัย5 ขวบของเขาว่า 哎呀，你怎么把日历都涂成红色的了？โอ้ ทำไมลูกถึงได้วาดปฏิทินเป็นสีแดงไปหมด 哎呀，你怎么把日历都涂成红色的了？โอ้ ทำไมลูกถึงได้วาดปฏิทินเป็นสีแดงไปหมด 儿子回答：你不是对我说过？ลูกชายตอบว่า ก็พ่อเคยบอกกับลูกนี่นา 儿子回答：你不是对我说过？ลูกชายตอบว่า ก็พ่อเคยบอกกับลูกนี่นา 每到日历变成红色的日子，就不用去幼儿园了吗？เมื่อใดก็ตามที่ปฏิทินเปลี่ยนเป็นสีแดง ลูกก็ไม่ต้องไปโรงเรียนใช่ไหมครับ 每到日历变成红色的日子，就不用去幼儿园了吗？เมื่อใดก็ตามที่ปฏิทินเปลี่ยนเป็นสีแดง ลูกก็ไม่ต้องไปโรงเรียนใช่ไหมครับ ถ้าท่านชอบ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ